พอดีวันนี้ไปซื้อปลามาครับ ซื้อปลาสลิดหินมาตวงครับ ตัวหนึ่งก็ ครึ่งโลกว่าๆนะฮะ ขอดเกล็ดล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เอาไส้ออกครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดด้านในอีกทีนึงนะฮะ แล้วก็บั้งครับ นะครับ ผมจะทำปลาราดพริกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันนะครับ จะมีปลาสลิดหินครับ มีใบมะกรูดครับ พริกแดงจินดาครับ พริกแกง แล้วก็ใบโหระพาครับ คราวนี้เรามาทอดนะฮะ ผมใส่แป้งชุบทอดลงไปก่อนครับ ผสมให้เข้ากันนะฮะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใช่ไหมครับ ตามด้วยปลาครับ ระหว่างทอดปลานะฮะ เรามาเตรียมหั่น ของสดกันนะฮะ ก็จะมีพริกแดงจินดานะครับ ผมจะผ่า ครึ่งนะฮะ นะครับ แล้วก็ ส่วนใบมะกรูดก็เอาก้านออกนะครับ เอาเฉพาะใบฮะ แล้วก็ซอยละเอียดครับ นี่ครับ แล้วก็ส่วนในใบ โหระพาใช่ไหมครับ เราก็จะเด็ดเอาเฉพาะใบกับในส่วนของยอดมันนะฮะ ระหว่างนี้ก็เสร็จแล้วก็มาทอดปลาให้สุกนะครับ ให้เหลืองกรอบนะครับ นะครับ ปลามันจะไม่ติดกระทะนะฮะ เพราะเราใส่แป้งลงไปนะฮะ นะครับ กลับด้านปลารอปลาอีกด้านหนึ่งสุกนะฮะ แค่นี้เองครับ ปลานี้ผมซื้อมาจากแมคโครนะฮะ จำราคาไม่ได้เหมือนกันครับ แต่ไม่แพงฮะ พอปลาสุกเหลืองทั้งสองด้านก็ตักพักไว้นะครับ นี่ครับ เหลือง น่ากินมากครับ คราวนี้เรามาทำในส่วนของน้ำราดนะครับ ใส่น้ำมันลงไปตามด้วยพริกแกงครับ ผัดพริกแกงให้ส่งกลิ่นหอมนะครับ เนี่ยครับพอเริ่มส่งกลิ่นหอมใช่ไหมครับ ก็ตามด้วยน้ำเปล่าครับ ปรุงรสชาติด้วยรสดีครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครับ ซอสฟ้าเขียวครับ ซอสหอยครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ ผสมให้น้ำตาลมะพร้าวละลายนะฮะ เนี่ยครับ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูครับ เค็มนิดหวานหน่อยฮะ เผ็ดเล็กน้อยครับ ตามด้วยใบมะกรูดซอยครับ แล้วก็พริกแดงจินดาครับ แล้วก็ดับแก๊ส ตามด้วยโหระพา เป็นอันเสร็จนะครับเนี่ย แล้วก็นำไปราดครับ ราดบนตัวปลาครับ เมนูง่ายๆฮะ ไม่ยุ่งยากเลย ราดให้ทั่วนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยใบมะกรูดครับ ที่ซอยนะฮะ โรยหน้าครับ เป็นอันเสร็จครับ ตักเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยครับ ขอบคุณครับ